นี่คือโอริโอ เอ้ยไม่ใช่โอริโอ โค้กโอริโอนะฮะ ครั้งที่แล้วผมพูดผิดไปจากเปลี่ยนสีเป็นโอริโอ รอบนี้โอริโอแล้วจะไม่พูดเปลี่ยนเป็นผิดสี เอ๊ะ เออช่างมันก็มาลองเลย เปิดก่อน เปิด เปิดติดก่อน นี่ได้แล้ว โอ้โหกลิ่น อ่ะเดี๋ยวชิมกันเลย
ไม่ใช่กินโค้กนะกินปากนี่แหละ
มันขมมากเลยอ่ะ เนี่ยคือรสชาติ
แป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะขอขอคายหมากฝรั่ง
เดี๋ยวบอก แล้วก็ ผมเนี่ยว่ามันไม่อร่อย มันรสชาติแบบโอริโออ่ะ โอริโอกับโค้กอ่ะ โค้กมันซ่า โอริโอมันแบบ
ไม่เข้ากัน
ช็อกโกแลตอ่ะ มัน มันไม่เข้ากันอ่ะสำหรับผม ผมให้ห้าเต็มสิบ ผมให้อะไร
ผมให้หกเต็มสิบ
อ่ะ อร่อยอยู่ แต่ก็ยังไม่อร่อย
เพราะว่าโอริโอมันมาตอนท้ายมันไม่ค่อยอร่อยเลย
เยี่ยม